สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถ Honda Wave 100 นะครับ คันนี้น่าจะเป็น Honda Wave 100 ตัวแรกนะครับเพราะว่า ตัวเพลาล้อหลังเนี่ย ยังเป็นลักษณะอย่างนี้อยู่นะครับนะฮะยังมีตัวอะไรนะฮะน็อตล็อก ดุมสเตอร์ตัวนี้ นะครับสันนิษฐานเบื้องต้นนะผิดพลาดยังไงก็ไม่ว่ากันนะครับ ทีนี้รถคันนี้เป็นรถของใครนะครับรถคันนี้เป็นรถของเจ้าหน้าที่ของทางโรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ นะครับ ก็ บอกว่ารถมีปัญหาคือน้ำมันมันรั่ว สันนิษฐานนะเจ้าของรถสันนิษฐานก่อนว่าท่อน้ำมันมันคงจะแตก นะครับ พอเช้าครูมาถึงโรงเรียนครูก็บอกเหมือนเดิมนะคือครูไม่ได้มารับซ่อมรถนะครับครูจะมาทำความสะอาดห้องครู มาเคลียร์วัสดุฝึกครุภัณฑ์งานเอกสารของครู แต่ทีเนี้ยเมื่อเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงเขาเดือดร้อนมาแล้วเราจะปฏิเสธบอกไม่ดูว่าผมเนี่ยมันก็ไม่ได้นะครับ นะก็เลยบอกโอเคเดี๋ยวครูตรวจสอบและดูในเบื้องต้นให้ นะก็ได้ให้พี่ปุ้ยกับโจที่จะมาช่วยครูเก็บกวาดห้องเนี่ย นะถอดเปลือกถอดชุดสีออกมา อ่ะทีนี้พอเราถอดเปลือกถอดชุดสีออกมาเรามาวิเคราะห์กันก่อนนะครับนะฮะ วิเคราะห์นะฮะไม่ใช่ฟันธงนะครับนะเราจะเห็นว่าตอนเนี้ยที่ตรงเนี้ยนะฮะตรงที่นิ้วครูชี้เข้าไปตรงเนี้ยเขาเรียกว่าถ้วยลูกลอยนะครับตรงนี้เป็นที่เก็บน้ำมันเบนซินเนี่ยน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ย จะเห็นว่าโดยรอบเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีประเก็นถ้วยลูกลอยอยู่เห็นไหมครับ มันจะมีคราบน้ำมันเนี่ยซึมออกมา โอเคนะส่วนตรงเนี้ยก็คือท่อระบายหรือท่อหายใจ เดี๋ยวที่มี บางท่านถามว่าไอ้ท่อนี้มันต่อไปไหนยังไงเดี๋ยวทำเสร็จแล้วจะอธิบายให้ฟังนะครับ เห็นไหม สังเกตว่าท่อระบายหรือท่อหายใจตรงนี้ก็จะเยิ้มๆเพราะว่ามันจะมีไอระเหยน้ำมันเบนซิน พอเราไล่ท่อนี้ขึ้นไปเราเจอปัญหาแล้วท่อนี้มันทำไมครับเนี่ย มันแตกหักตามอายุไม่ใช่ว่าครูมาหักของเขานะ พวกท่อยางมันก็มีวันเสื่อมสภาพตามอายุ นะครับครูไม่ได้มีนิสัยหรือถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านไม่ได้มีสันดานมาทำให้ของชาวบ้านเขาพังนะครับเนี่ยนะ อย่างเงี้ยถ้าในกรณีเงี้ยขี้ฝุ่นผงหรือน้ำมันก็สามารถไหลลงไปในคาร์บูเรเตอร์ได้ โอเคนะ แล้วเมื่อตอนเช้ามาเนี่ยก๊อกมันอยู่ที่ตำแหน่ง off ก็เขาเข้าใจว่าเขาคงคิดว่าปิดแล้วมันคงจะหายท่วมอะไรยังไงนะครับ ครูก็มาเปิดไปที่ on นี่ลูก on อยู่ข้างบนนะไอตัวก้านหมุนเนี่ยตัวลูกบิดเนี่ยหางจะอยู่ทางด้านล่าง เนี่ยเฉพาะคาร์บูเรเตอร์ตัวนี้นะครูไม่ได้เหมาทั้งหมดนะครับ จากนั้นมาดูนะครับเนี่ยเราจะเห็นว่าตรงเนี้ย มันจะมีคราบน้ำมันเบนซินที่มันรั่วออกมา เนี่ยไหลเยิ้มมาเลย อ้าวแล้วตรงนี้คือครูก็มาตรวจสอบนะครับสายน้ำมันที่จากถังมากรองเนี่ยก็ไม่ได้มีรอยปริแตก สายน้ำมันจากกรองไปหาก๊อกก็ไม่ได้แตกไม่ได้รั่วแต่อันนี้ไม่ใช่สายดั้งเดิมนะอันนี้เป็นสายน้ำมันทั่วๆไปเนี่ยก็ไม่ได้มีปริแตกไม่ได้มีรั่ว แต่ตรงเนี้ยมันมีคราบน้ำมัน คือครูสันนิษฐานอย่างนี้นะครับรถคันนี้มีปัญหาครับเข็มลูกลอยค้างครับ ครูรู้ได้อย่างไรวิเคราะห์นะครับเข็มลูกลอยค้าง แล้วนะครับเข็มเนี่ยมันปิดไม่สนิท น้ำมันจากในถังมันก็จะทำไมครับไหลเข้ามาผ่านกรองผ่านก๊อกแล้วก็เติมไปในห้องลูกลอยตลอดจนกระทั่งมันล้น พอมันล้นเนี่ยน้ำมันมันก็จะต้องทำไมครับไหลทิ้งตามท่อนี้ใช่ไหมครับนี่ใช่ไหมฮะเพื่อทิ้งลงพื้นเนี่ย ท่อระบายหรือท่อน้ำมันล้นเนี่ยเห็นไหมครับ อ้าวก็มันก็มีท่อระบายอยู่แล้วมันแล้วครูบอกว่ามันมีปัญหาท่วมได้อย่างไรนี่ท่านดูนะครับ เดี๋ยวครูขออนุญาตดึง นี่นะฮะ สายมันเห็นไหมครับ สายมันแตก สายมันแตก วันนั้นพอสายมันแตกปุ๊บพอเข็มลูกลอยมันปิดไม่สนิทจะเนื่องจากมีสนิมถังสิ่งสกปรกเข็มลูกลอยสึกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับน้ำมันมันก็ล้นใช่ป่ะครับล้นท่อละท่อและท่อระบายน้ำมันล้นแล้วมันก็จะไหลออกตรงท่อเนี่ยที่นิ้วครูชี้เนี่ยตรงรูท่อทองเหลืองแล้วมันจะต้องทิ้งลงพื้น แต่ปรากฏว่า ไอ้ท่อนี้มันทำไมครับมันแตกพอมันแตกมันก็เลยทำไมครับไหลมาที่ครีบตรงฝาสูบเนี่ยจนเป็นคราบอย่างนี้ อันนี้คือจุดที่หนึ่งนะเพราะเจ้าของแจ้งครูมาว่าน้ำมันเบนซินมันรั่ว ถ้าน้ำมันเบนซินรั่วก็คือนี่น่าจะจุดตรงนี้นะจากในคาร์บูเรเตอร์นี่แหละมีสิ่งสกปรกเข็มลูกลอยสึกอะไรว่ากันไป ทีนี้อีกจุดหนึ่ง <coughs> ตรงนี้เป็นฝาครอบจานไฟฝาครอบล้อแม่เหล็กฝาครอบสเตอร์หน้าอันนี้เป็นรุ่นเก่า คล้ายๆพวกยามาฮ่าเบลอ่ะคุณจะ service อะไรครับสเตอร์หน้าคือต้องเอาฝานี้ออกทั้งฝาเลยไม่ได้แยกชิ้นส่วนกัน ก็จะสังเกตเห็นว่าตรงจุดเนี่ยทำไมครับมีคราบน้ำมันเครื่องเนี่ยเยิ้มแล้วก็พวกเม็ดกรวดเม็ดทรายเต็มเลย ถ้าในกรณีเจ้าของรถหมายถึงตรงจุดนี้ ตรงเนี้ยสิ่งที่ครูสันนิษฐานก็จะมีหนึ่งคือซีลสเตอร์หน้า กับอะไรครับซีลจานไฟหรือซีลข้อเหวี่ยงข้างซ้าย แล้วตรงซีลจานไฟตรงเนี้ยมันก็จะมี O-ring นะ O-ring กลมๆวงใหญ่หนึ่งวงแล้วก็ O-ring เล็กๆ2ตัวที่รองน็อตยึดไอ้ฝาปิด เนี่ยนะบางทีปัญหาที่เราคิดว่ามันแค่เล็กน้อยเป็นแค่นี้เองเนี่ยนะครับแต่เวลามันทำเนี่ยมันต้องใช้เวลามันต้องรื้อพอสมควร ทีนี้เดี๋ยวพอเวลาเรามาทำเนี่ยนะครับงานที่ครูจะต้องทำคือมาเก็บกวาดทำความสะอาดห้องคือครูก็ทำไม่ได้ นะพออย่างนี้บางคนอาจจะเข้าใจว่าปิดเทอมคือครูมาอะไรมารับงานทำแบบไม่ได้อยากจะรับนะครับคือครูอยากจะ ทำความสะอาดเก็บกวาดห้องเรียนของครูเคลียร์งานของครูเหมือนกันแต่ทีนี้พอเขาเดือดร้อนมาคือเราก็ต้อง มาดูแลให้ในเบื้องต้นในระดับหนึ่ง นะฮะ เนี่ย โอเคนะก็จะเห็นว่าถ้าตรงส่วนนี้คือเรื่องของเบนซินรั่ว ส่วนถ้าเกิดเป็นตรงจุดนี้ก็คืออะไรครับซีลสเตอร์หน้า ซีลจานไฟ นะครับหรือซีลข้อเหวี่ยงข้างซ้ายนะประมาณนี้ นั้นเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ กลับมารับชมกันต่อนะครับกับ Honda Wave 100 นะครับ ทีนี้นะครับครูก็ได้ให้พี่ปุ้ยเนี่ยเปิดฝาครอบสเตอร์หน้า แล้วมันก็เป็นฝาครอบล้อแม่เหล็กจานไฟด้วยนะครับ ตัวเนี้ยยังเป็นเครื่องพื้นฐานตัวเดียวกับ Honda Dream นะครับเพราะว่ายังเป็นเสื้อเหล็กอยู่นะครับ เราก็มาดูนะครับ <laughs> อันนี้จริงๆคือมันต้องอยู่ลักษณะอย่างนี้นะนี่นะฮะก็จะเห็นว่ารถคันนี้ได้สะสมอะไรไหมครับ นะขี้ดินเห็นไหมครับ อันนี้คือครูก็ไม่ได้ไปพูดแซะใครนะเจอบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับเจ้าของรถไม่ใช่คันนี้นะคันอื่นเนี่ย เอารถไปทำไมครับไปเปลี่ยนโซ่สเตอร์หน้าหลังมาเนี่ยนะฮะ แล้ววันหนึ่งเขาจะต้องเอารถมาให้ครูเช็คมา service เนี่ยแล้วครูจะต้องเปิดตรงนี้ออกมาเนี่ย คือบางร้านบางช่างบางคนเนี่ยคือเขาไม่ได้แคะพวกนี้ออกให้เลยนะ โซ่สเตอร์คือเขาเปลี่ยนให้ใหม่นะแต่พวกนี้คือเขาไม่ได้ขูดขี้ดินทำความสะอาดอะไรให้บ้างเลย คือมันไม่จำเป็นจะต้องไปล้างจนเกลี้ยงหรอกนะครับแต่ว่าขอให้ทำความสะอาดบ้างบางร้านบอกว่ามันไม่ใช่งานของเขาที่จะต้องมาทำความสะอาดตรงนี้ เพราะว่างานเขาภาระเขาคือแค่ทำไมครับเปลี่ยนโซ่สเตอร์ประมาณอย่างนั้น นะฮะ อันนี้คือล้อแม่เหล็กคว่ำ นะแล้วก็ ข้างในเนี่ยเปลี่ยนตัวขดลวดจุดระเบิดนะครับหรือช่างเขาเรียกคอยสตาร์ทเนี่ยขดสตาร์ทมาเป็นของยี่ห้อพัฒนานะครับเนี่ย ดูกลับหัวหน่อยก็พออ่านได้อยู่นะครับอันนี้ก็คือตัวอะไรครับ pulser coil หรือ pick up coil อันนี้ยังเป็นรุ่นเก่าจะตัวใหญ่หน่อย ทีนี้คือครูก็มาตรวจสอบนะครับไอ้ว่ามันเยิ้มๆรั่วๆเนี่ย ตรงสเตอร์หน้าก็ไม่ได้เห็นอะไรเด่นชัด นะฮะ ตรงซีลอะไรนะข้อเหวี่ยงซีลจานไฟก็ไม่ได้เห็นเด่นชัดแต่ที่จะสังเกตเห็นง่ายๆที่สุดเลยคือตรงเนี้ยมันมีซีลแกนเกียร์อยู่ด้วย นะครับ นะก็สันนิษฐานว่าน่าจะรั่วมาจากซีลแกนเกียร์ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเครื่องยนต์มันทำงานเนี่ยมันจะเกิดแรงดันขึ้นในห้องเครื่องจะต้องมีการทำไมครับระบายไอ ทีนี้พอใช้ไปนานๆเข้าเนี่ยไอรูระบายไอมันอาจจะทำไมครับสกปรกหรืออุดตัน เนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดแรงดันหรือเกิด pressure ขึ้นในห้องเครื่องเยอะ แล้วมันระบายออกทางรูปกติไม่ได้มันก็จะไปหาจุดดัน ก็ปรากฏว่าอันเนี้ยซีลแกนเกียร์มันอยู่ต่ำที่สุดแล้ววันหนึ่งเนี่ยครูจำลองสถานการณ์ว่าวันหนึ่งเนี่ยเราทำไมฮะเข้าเกียร์ถอนเกียร์เนี่ยกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นครั้งนะครับเพราะนั้นพอใช้งานไปซีลแกนเกียร์มันก็จะเกิดการฉีกขาดสึกหรอ แต่ถ้าเกิดเรายังไม่มั่นใจว่ามันเป็นที่ซีลแกนเกียร์นะครับแต่ฝั่งเนี้ยมันมีน้ำมันเครื่องเยิ้มอยู่ตรงเนี้ย เราก็ลองมาสันนิษฐานดูว่า มันเกิดจากอะไรได้บ้างหนึ่ง ตรงนี้นะครับสวิตช์เกียร์ ก็จะมี O-ring นะรั่วมาจาก O-ring สวิตช์เกียร์ ซีลสเตอร์หน้า2นะครับ3ซีลจานไฟ4 O-ring จานไฟ5มันจะเป็น O-ring ตรงน็อตเล็กๆ2ตัว แล้วก็6คืออะไรครับซีลแกนเกียร์นะตรงนี้ในเนี้ย3ตัวนะครับ3 4 5 6นะฮะแล้วข้างล่างตรงเนี้ยก็จะมีอะไรครับน็อตที่ใช้อะไรฮะใช้อัดน้ำมันเข้าไปในกระบอกดันโซ่หรือแกนดันโซ่ตรงนี้ก็จะมีแหวนหรือประเก็น ส่วนข้างล่างตัวเนี้ยก็จะเป็นน็อตอุดอะไรครับไอแกนกระบอกดันโซ่ที่เป็นเบอร์14ก็จะมีอะไรเหมือนกันครับมีแหวนหรือประเก็น ซึ่งก่อนหน้านี้เขาไปทำมาจากที่อื่นเนี่ยเพราะว่าเวลาเขาเปลี่ยนตัวขดลวดจุดระเบิดเนี่ยหรือคอยสตาร์ทเนี่ย <coughs> นะฮะ มันก็จะต้องทำไมครับ บางเจ้าอาจจะทำไมฮะถ่ายน้ำมันเครื่องออกบางเจ้านะย้ำนะบางเจ้าถ่ายน้ำมันเครื่องออก ก็อาจจะมีการทำไมถอดมาแล้วเนี่ยลืมใส่แหวนลืมใส่ประเก็นหรือว่าของเก่ามันหมดสภาพก็ใส่กลับไปมันก็รั่วเยิ้มได้ ทีนี้จากการที่มันรั่วเยิ้มอย่างเงี้ย มันก็คือสาเหตุหนึ่งเหมือนที่ครูพูดจากรถป้า ว่ามันจะทำให้น้ำมันเครื่องทำไมครับยุบหรือหายเร็วขึ้น แล้วเจ้าของบางคนคือกูก็ขี่อย่างเดียวจนน้ำมันเครื่องมันแห้ง พอน้ำมันเครื่องมันแห้งก็เครื่องพังพังก็มาบ่นอีกพังอีกละซ่อมแพง เดี๋ยว ครูให้พี่ปุ้ยเขาเช็คน้ำมันเครื่องไปแล้วนะครับเดี๋ยวครูพาไปให้ท่านผู้ชมดูอีกทีนึง และอย่างที่ครูบอกนะครับว่า เวลาอะไหล่มันมีปัญหาเนี่ยมันก็จะโยงไปที่ชิ้นส่วนอื่นระบบอื่นด้วยเพราะนั้นถ้าเกิดท่านขี่อย่างเดียวท่านไม่ดูแลเนี่ย เวลามันพังมันเสียหายมาท่านก็ไม่ต้องไปบ่นใครแล้วครับหัดโทษตัวเองบ้าง นะมีหลายช่องหลาย อาจารย์หลายช่างเขาให้ความรู้แต่เราไม่ยอมอะไรฮะ นำความรู้ตรงนั้นไปใช้บำรุงดูแลรักษา อ่ะจุ่ม ยกขึ้นมาครับ เนี่ย น้ำมันเครื่องทำไมเลยครับ ไม่ติดเลยนะฮะ น้ำมันเครื่องมันแห้ง แล้วถ้าเกิดสมมติเป็นสภาพอย่างเงี้ยแล้วมันไม่มีปัญหาเรื่องอะไรครับไม่มีปัญหาเรื่องท่อน้ำมันมันแตกมันรั่วคาบูมีปัญหาเนี่ย เจ้าของรถก็ทำไมเหมือนเดิมครับก็ขี่เหมือนเดิมพอขี่เหมือนเดิมปุ๊บน้ำมันเครื่องมันน้อยน้ำมันเครื่องมันแห้งเครื่องก็ทำไมครับพัง พอเครื่องพังก็ พังอีกแล้ว <laughs> ซ่อมอีกแล้ว ต้องแก้ไขพฤติกรรมการใช้รถการดูแลรักษาที่ตัวเองด้วยนะครับ และครูก็ขออนุญาตหยุดวิดีโอของ Wave 100ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ